อ้าวเรามีกล่องอะไรเอ่ย อ้าวอันนี้จะเป็นกล่อง ที่ผมสั่งมานะมันจะเป็นกล่อง slip on เนาะ เรามารอมาแกะดูพร้อมกัน ว่าข้างในคืออะไร ว่าข้างในเป็นอะไรนะจ๊ะ ยังไงดีวะ ดูสิ ว่ามันคืออะไร โอเคมันคือ slip on ตรงนี้นะครับที่ต่อจากตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะ เข้ากันได้หรือเปล่า โอเค ก็ มีอะไร ก็จะเป็นที่ต่อ อ๋อ ที่ต่อตรงนี้ ประมาณนี้ แต่ว่าเรามีมาแล้วแต่ว่ามันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
What?
แล้วก็มีสายรัดเออแน่นอนมันต้องมีสายรัดนะครับ สายรัดเป็นประมาณนี้ รัด แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเชื่อมจุดยึดมาให้หรือเปล่า จุดยึดตรงปลายท่อแต่ไม่ได้ไปเชื่อมอีกหรอวะ เสียเวลา นะฮะแกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เชมาดูรอยเชื่อม ก็ถือว่าเชื่อมสวยอยู่นะ อืม ถือว่าสวยวะ ก็ได้อยู่แต่ว่า เหมือนมันแบบมีรอยเนาะ
What?
แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าเขาไม่ได้เชื่อมจุดยึดมาให้ เออ หูอะหูจะอยู่ตรง
What?
หูจะอยู่ตรงนี้ อืม เดี๋ยวมาลองสวมกันว่ามันจะอยู่ทรงยังไงมันจะเข้ากันได้ไหมเนี่ยดูก่อน โอเคตอนนี้เกิดปัญหาแล้วนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า เนี่ย องศามันไม่ได้นะครับกับ ตรงเนี้ยกับรูยึด ของตรงเนี้ย องศามันไม่ได้มันต้องไปตัดตัวนี้ใหม่ ตัดตัวนี้ออกแล้วก็ไปเชื่อมใหม่ ก็คือสรุปง่ายๆว่าผมต้องถอดคอท่อออกเลย เนี่ยถอดคอท่อ คือต้องรื้อทั้งคัน เพื่อที่ไปเชื่อมใหม่ ใส่ตัวนี้ เออ อ๋อ งานหยาบเลย แล้วก็ไปเชื่อมจุดยึดตรงนี้ จุดยึดตรงนี้มันจะมากับ ปลายท่อมั้ง ไม่รู้ว่าเขาจะแถมมาให้หรือเปล่า อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่า สองจุดห้า หรืออะไร หรือสามวะ มันใหญ่จังเลย สงสัย เดี๋ยวค่อยวัดดู โอเค เดี๋ยวรอปลายท่อมาแล้วกัน ตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วนะครับ ปลายท่อ แต่มันรู้สึกว่ามันเบามาก เบาผิดปกติครับ เบามาก เบาแบบไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นปลายท่อ เบาเกิน อ่ะ แล้วมันสั้นเกิน ดูดิ สั้นมาก เขาบอกว่า สิบเจ็ด นิ้ว อืม แต่ว่าสลิปออนอะไรเราก็จะไปทำใหม่เลยนะครับ เพราะว่า มันเดินแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะใส่แล้วก็วัดตรงที่ไอ้นี่ เชื่อมอะไรวะ อยู่ไหนล่ะ เชื่อมที่ยึดสปริงนะครับไอ้นี่โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูก่อน นะครับ ว่ามันเป็นปลายท่อจริงไหม ดูกันเลยนะเอ้าเชี่ย ไม่ใช่ปลายท่อแต่ไม่เป็นไร ง่ายทำไมมันเบาๆ แมทโอเคมาแกะกัน อะไรวะ นะ เอาออกได้ไหมวะ เอา ไม่หรอ ไม่ใช่ต้องทำนี้ อืม บอกไงวะ เอาเลย เอาเลย ยาววะ แป๊บนึงแป๊บนึง ยังไงวะ งานเออ ไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่ต้องการ อันนี้มีใบ อันนี้มีใบคู่มือประกอบเขียนว่าใยแก้วที่มาจากโรงงานจะใช้งานได้ไม่เกิน สามพัน โลขึ้นอยู่กับการใช้งาน ป้องกันอย่าให้โดนน้ำและอย่าปล่อยให้ใยแก้วเสื่อมสภาพ จะทำให้ท่อเสียไม่ได้ทางร้านจะไม่รับผิดชอบ แล้วก็ทางร้านมีการ มีการอันนี้ด้วยนะ เอ่อ รับอัดใยแก้วเซรามิกจากประเทศญี่ปุ่นเนาะนั่นแหละ มันจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งหมื่นกิโล อืมเขาบอกว่าปลายท่อจะมีจุดเขียนให้ด้วยโอเคเรามาดูเดี๋ยว อันนี้จะเป็นพวก ขาจับ แล้วก็สปริงแล้วก็น็อต ต่างๆนะครับ อืมโอเค ว้าว อันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นคาร์บอนแท้ เออนี่เขาบอกว่าเป็นคาร์บอนแท้เฮ้ย มันก็เบานะ จุกลดเสียงอยู่ตรงไหน ถ้าผมมีจุกลดเสียงด้วย แต่มันไม่มีจุกลดเสียง ดูก่อนคาร์บอนแท้ไหม แท้เหรอ เหมือนจะแท้นะ เหมือนจะคาร์บอนแท้ เนี่ยท่อเอาประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ได้อยู่ ก็สวยอยู่ แล้วก็มีติ๊กเกอร์ติดตรงนี้ด้วยว่า Akrapovic อันนี้เป็นงานก๊อปนะครับ ไม่ใช่งานแท้ ไม่ใช่ของแท้ ไม่ใช่ท่อแท้ เป็นงานก๊อป สองร้อย เอ อืม ก็พอได้อยู่หรอก อืม แต่ว่าผมซื้อสปริงมา ผมจะไม่ใช้สปริงของที่เขาแถมมานะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง เนี่ย สปริงที่ซื้อมาต่างหากจะเป็นของ Akrapovic เนี่ยประมาณนี้เป็นปั๊มนูนของ Akrapovic นั่นแหละ ซื้อมาต่างหาก อืม คาร์บอนแท้หรอ ก็เหมือนจะแท้แหละ ดูไม่ค่อยออกเลยดิ แต่มันบางมากเลย โคตรบางเลย น่าจะแท้แหละ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตอนใส่ ตอนแบบลองใส่ เพราะว่าผมยังไม่ได้เชื่อม ยังไม่เชื่อมจุดหูยึดตรงปลายท่อกับ slip-on นะครับ นั่นแหละ อืม นะลองเอาไปเทียบก่อน ต้องใส่ตรงนี้ป่ะ slip-on เราจะเทียบนะ เพราะว่าเรายังไม่ยึดจุด จุดนี้สปริงดึงสปริงเราจะวัดแล้วก็เราจะไปทำมันงานแล้วก็ทำตัวนี้ใหม่ จุดยึดของ slip-on มันไม่ได้มันเข้าไม่ได้ เราก็จะมาลองทำดู คนเดียวครับ ชิวๆ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ดูสูงเข้าไป เฮ้ย ไม่สูงได้วะเป็นไงวะ ต้องออกมาก่อนวะโอ้ยเหี้ย ได้อยู่ตรงแน่น ได้อยู่ มันค่อนข้างแน่นมาก แน่นอะฟิตมาก สวยอยู่ สวย มันเข้ากันด้วย ระหว่าง slip-on กับปลายท่อสีแบบใกล้เคียงกัน ที่แรกว่าจะเอาเป็นของไทเทเนียมหรือแบบลุงของ ก๊อปอะไรประมาณก็เลยแบบเอานี้ดีกว่า น่าจะดีกว่า เพราะมันเข้ากับสีของท่อด้วย ยากยากไงวะ ประมาณนี้ สูงเข้าไป อยู่ประมาณนี้ เห็นปะประมาณนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเอาท่อ slip-on นะครับ ไปเชื่อมหูจับสปริง ใช่ ตรงที่มันจับสปริงอะดึงสปริงอะ แล้วก็จะไปดัดตรงไอ้ไอ้ที่อะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่มันขาจับอะเออ ขาจับตรง ตรงคอ slip-on อะที่มันจับกับเครื่องรถนั่นแหละเราก็จะไปเชื่อมกัน ใส่มาได้ครึ่งทางแล้ว โอเคลงตัวหมดทุกอย่างนะครับอาจจะมีเสียงพัดลมบ้าง โอเค อันนี้จะเป็นสปริงของ Akrapovic ปั๊มนูนนะครับ อ่าโอเคตรงนี้ก็จะเป็นจุดยึดกาดคาร์บอนนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับกาดคาร์บอนอันนี้จะเป็นคาร์บอนแท้ อ่าร้อน ประมาณนี้ โอเคเสียงพัดลมเข้าแน่นอน เพิ่งเปิดแอร์ ร้อน โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำให้เสร็จเรารอฟังเสียงและชมพร้อมกันนะครับ โอเคในที่สุดก็เสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ในมาดู ท่อ Akrapovic นะครับ อืม อันนี้เป็นคาร์บอนแท้ อย่างที่พูดไปข้างต้นอันนี้ slip-on ไม่ได้ใช่ร้านเดียวกันนะคนละร้าน อันนี้จุดยึด แข็งนิดนึงเดี๋ยว จุดยึดผมจะเจาะตรงนี้นะครับเจาะ Kevlar ตรงนี้ แล้วก็ทะลุมันจะเป็นเออมันจะเป็นช่องอยู่ ก็เลยเจาะ ไม่ติดไม่อะไรนะ ตรงนี้ก็เกือบติด มดวิ่งผ่านได้พอดี slip-on อะไรข้างในก็เรียบร้อยนะครับจุดยึดจุดอะไรรัดสายก็เรียบร้อยโอเค เหลือแต่สตาร์ทอ่ะแล้วก็สปริง Akrapovic ปั๊มนูนโลโก้ Akrapovic นี่โดนอะไรไม่รู้ ช่างค่อยล้างรถ โดยรวมก็ประมาณนี้ โอเคเอาดูไกลๆอีกรอบ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังว่าเป็นยังไง ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เออนั่นแหละมา ลองฟังเสียงสตาร์ทดู ว่าเสียงจะเป็นยังไง ผมก็ยังไม่ฟังนะยังไม่เคยสตาร์ทเลย โอ้ เสียงค่อนข้างนุ่ม นุ่มเลยแหละ มา เดี๋ยวเข็นไปเบิ้ลข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวในห้อง เพิ่งเปิดแอร์ เดี๋ยวมันเหม็น โอ้ เสียงมันนุ่มมากอะ เสียงมันนุ่ม นุ่มมาก เดี๋ยวมาลอง บิดนิดหน่อย เฮ้ย นุ่มมากเลย เฮ้ย มีโป้งปั้งโป้งปั้งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนกรองอากาศมาค่อนข้างโล่ง แต่เสียงมันนุ่มมากเลย น่าจะผ่านด่านได้มั้ง ไม่แน่ใจเดาเอา เออ นั่นแหละ เสียงนุ่มมาก นุ่มจริงๆ ยังไม่ได้ลองขับนะครับ เพิ่งสตาร์ทฟังเนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน